ถ้าทำงานกับผมนะแล้วมีปัญหาหรือผิดพลาดหรือกระทั่งสูญเสียนะผม ไม่รอกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
ผมจำเป็นต้องเอาคืนแต่ก็โดยวิธีการที่ปกปิด
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องไปท้าทายกฎหมาย แต่มันเป็นเรื่องที่เราเองก็เคยเป็นผู้
ด้วยวิ
รักษากฎหมาย
ครับ
มันรอไม่ได้
ใช้คำว่าท่านก็เอาคืนด้วยวิธีของท่านแล้วกัน
ก็ต้องแบบนั้นนะจะบางคนบอกก็ภาษาก็โดยทางนักเลงก็จะให้ผมทำไงอ่ะ
ประมาณนี้ ครับ ครับ
กฎหมายมันไม่ทันใจอ่ะ
ครับ ชีวิตวัยเด็กของพี่ต่อโทษนะครับพี่ต่อเติบโตมาในพื้นฐานครอบครัวยังไงครับ
ผมอยากจะเรียนว่าค่อนข้างโชคดี คือครอบครัวเนี่ยผมเป็นครอบครัวที่คุณพ่อรับราชการ
ครับ
พูดได้เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ครับ
ปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
90 กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแลครอบครัว ทางบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะให้ความใส่ใจ
ครับ
ในเรื่องของการศึกษา ความเป็นอยู่การใช้ชีวิต ในชั้นเรียนนะในชั้นที่เรียนชั้น ประถมมัธยมนะ นี่การเลือกเส้นทางการเรียนหรืออนาคต เนื่องจากความใกล้ชิด
ครับ
แน่นอนก็เป็นครอบครัวในยุคก่อนนะคุณพ่อรับราชการเป็นตำรวจ
ครับ
และผมมีพี่น้องกันทั้งหมด6คนลูกผู้ชาย4คน
ครับ
ความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ก็คือ ท่านก็อยาก4คนเนี่ยท่านก็บอกอยากให้เป็น4เหล่าทัพนั่นคือความตั้งใจ
อืมโอ้โหครับผม
เพราะเป็นหนุ่มๆสิ่งนะ
ครับครับ
ก็มุ่งหวังเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามา ในการศึกษาช่วงนั้นเนี่ยก็คือจะต้องเมื่อจบการศึกษา มัธยมศึกษา
ครับ
ใน ตอนต้นเนี่ยก็คือยุคผมมันเป็นมศคือมศ 3พื้นฐานก็ค่อนข้างดีเพราะเหตุที่คุณพ่อรับราชการอยู่ในส่วนกลางท่านเป็นนายตำรวจใหญ่ที่กองปราบปรามนะ
ครับ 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 ครับ
ก็พวกผมก็ได้เรียนในโรงเรียน สถาบันการศึกษาที่เป็นที่ ยอมรับของสังคมคือโรงเรียนส่วนผมเนี่ยผมคือเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก
ครับผม ครับ
ส่วนถ้าเป็น พี่น้องที่เป็นผู้หญิงคือ6คนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหัวท้าย
ครับ
ผู้หญิงก็จะศึกษาที่โรงเรียนมาแต่เดอี
โอ
นะเพ้ราะฉะนั้นการศึกษาก็ค่อนข้างจะ มีฐานที่ แน่น
ครับ
โอกาสที่จะไป สอบแข่งขันนั่นก็คือในยุคผมก็คือถ้ามุ่งเป้าจะเป็นทหารตำรวจนี่ก็ต้องเข้าโรงเรียนเตรียมทหารผมก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารก็ได้
ครับ อืม
เมื่อ จบโรงเรียนเตรียมทหารก็ตั้งใจไว้ก็เลยเลือกเหล่าที่เลือกก็เป็นตำรวจครับอย่างที่ทราบกัน
ครับ ครับ
ก็ได้เข้าไปศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจจบมา
ครับ
เมื่อจบมาเนี่ย
ตรงนี้ขออนุญาตถามท่านนิดนึงตำรวจเนี่ย ทำไมท่านถึงเลือกเหล่าตำรวจผมถามท่านก่อนอะไรเป็นแรงบันดาลใจท่าน
จริงๆพี่ชายเนี่ยก็
ครับ
พี่ชายผมก็เข้าเตรียมทหารเหมือนกันที่บ้านเนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมทหารทั้ง4คนนะผู้ชายแต่เพียงแต่ผิดเหล่าผิดกอตรงผมเพราะพี่ชายผมเนี่ยเลือกเหล่าตำรวจแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ความตั้งใจจริงๆก็คือผมคุณพ่อนี่ก็ให้ผมต้องเลือกเหล่าทหาร3เหล่าทัพที่เหลือ
มีเรือบกอากาศแล้วก็
ครับ แต่เนื่องจากว่าคะแนนการเลือกเหล่าตำรวจขณะนั้นนะหากเข้าเตรียมทหารนะจะต้องเป็นคะแนนที่สูงผมก็สอบเข้าแล้วก็ได้คะแนนสูงพอสมควรเราก็ระบุไปก่อนว่าเป็นต้องเลือกตำรวจ
ครับ ครับ
เลือกแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงภายหลังได้คือเมื่อจบการศึกษาที่เตรียมทหารในปี2นะก็เปลี่ยนเหล่าได้
ครับ
บางครั้งบางคนเขาบอกว่าขายเหล่ากันก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ผมก็เลือกตำรวจไปก่อนเพราะเราคะแนนเราสูงเราเลือกได้ด้วยก็ได้ตำรวจ
อ๋อ ครับ
แต่ครั้นถึงจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ คือก็ ไม่เปลี่ยนใจ
ครับ
คือบอกคุณพ่อก็ไม่เป็นไรพี่ชายเป็นตำรวจแล้ว
ครับ
อยู่โรงเรียนนายร้อยแล้วผมก็คิดว่าก็เจริญรอยตามคุณพ่อแล้วก็พี่ชายด้วยดีกว่าก็เลยถึงไม่เปลี่ยนเรา
พี่ชาย และอีกสองท่านนะฮะอีกสองท่านไปโบกไปเรือไหมฮะตามความหวังคุณพ่อไหม
อีกสอง ก็ในส่วนของน้องชายเนี่ย เขา สอบได้ดีมากคือ
ครับ
ติดคือได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเลยเพราะฉะนั้นเมื่อการได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเนี่ยสำหรับน้องชายเนี่ยเขาก็เลยเลือกไปเป็นเหล่าทหารเรือเนื่องจากว่า
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่เขาจะได้รับโอกาสได้ทุนไง
ครับ
ไปศึกษาต่อต่างประเทศ
โอ
น้องชายก็เป็น
้
เลือกเหล่าทหารเรือแต่สุดท้ายคนสุดท้ายน้องชายคนสุดท้ายก็มาเป็นตำรวจอีกก็สรุปบ้านก็เลยเป็น
ครับ ได้แค่สองเหล่าทัพ
ได้แค่สอง
ที่คุณพ่อหวังไว้ว่าเอาสี่นะ
ไม่ครบสี่ ครับ
ลูกๆความเลี้ยวมาตำรวจหมดเลย
ครับ ครับแล้วมันกระแสความเป็นตำรวจช่วงนั้นนะในยุคนั้นนะมันอาชีพตำรวจก็ยังเป็นที่น่าสนใจของสังคมน่าติดตามแล้วก็
ได้อยู่สอง ครับครับอ๋อ ครับ
คาดหวังถึงอนาคตที่จะก้าวหน้า
ครับ
ครับ
สรุปแล้วก็เลยคุณพ่อหวังสี่
ครับ
เหล่าทัพ
ครับ
มาลุมตำรวจหมดเลย
ครับ
มีทหารเรืออยู่เหล่าทัพเดียว
ครับ
ครับแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยถามพี่ต่อนิดนึงว่าพี่ต่อเนี่ยช่วงชีวิตที่มันเป็นวัยรุ่นที่ต้องมาเรียนตั้งใจเรียนเพื่อจะสอบเข้าด้วยเอาตรงก็มีความเครียดพอสมควรนะครับในการทำคะแนนในการสอบตั้งใจเรียน
ผมไม่ได้ตั้งใจเรียน ระดับนั้นด้วยนะ
เหรอครับ
ก็คือ เรียนเล่นเล่นเรียนไปเที่ยวไปตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว
ครับ อืม
ครับอาจจะเป็นบางคนก็บอกเป็นเรื่องของ กรรมพันธุ์สมองดีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมก็แต่ผมที่เรียนเนี่ยก็อยู่ในระดับถ้าพูดถึงก็คือไม่ได้ดีเลิศหรือไม่ได้ A บวกแต่ก็
ครับ
B บวกแล้วก็ A ประมาณนี้ฉะนั้น ผมก็จะเรียนโดยอาศัยว่าคือเวลาชั่วโมงเรียนจริงๆเราตั้งใจแต่นอกเวลาเรียนแล้วไม่ต้องบรรยาย
ครับ ก็ เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
ผมก็ใช้ชีวิต อย่างบางคนก็บอกผมเนี่ยอยู่โรงเรียนเตรียมทหารมันก็ขณะนั้นเตรียมทหารเป็นนักเรียน ไปกลับ
ครับ
ผมส่วนพอขึ้นโรงเรียนในร้อยแล้วต้องอยู่ประจำ
ครับ
เพื่อนๆในรุ่นบอกเขาจบกันเนี่ยเขาเรียนกัน4 ปีเหนื่อยยากของผมก็บอกเขา ประเมินให้ว่ากันตนานี่เรียนอย่างมากนะก็2 ปีครึ่ง
ทำไมอะฮะ
ก็พอเขาเรียนกันช่วงกลางวัน
ครับ
ผมก็หลับกลางคืนเขานอนผมก็เที่ยว
ครับ
นี่ผมยอมรับตรงๆนะ
ครับ
ผมว่าพอมืดมากองร้อยปิดไฟผมก็ออกข้างหลังกองร้อย
ในขณะที่เขานอนกัน
เข้ามาเที่ยวกรุงเทพโรงเรียนในร้อยอยู่สามพราน
โอ้โห ครับ ครับ ครับ
คุณพ่อก็ให้รถยนต์ไว้คันหนึ่ง
โอ้โห
ผมก็จอดไว้ซุ่มไว้หลังกองร้อยด้านนอก
ครับ
มันก็เพียงแค่ข้ามคลองเอาไม้พาดก็ข้ามคลองแล้วก็
ครับ
เข้ามาเที่ยวในกรุงเทพ
เป็นหัวโจกเลยแม่พาเพื่อนๆไปเลย
ก็มีเพื่อนติดตามไปบ้างแต่ส่วนใหญ่เราก็มีเพื่อนอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
อย่างหนึ่งคือ ผมเกิด กลางเมือง
ครับ
ดูในสูจิบัตรได้
ครับ
ผมเกิดเนี่ยแขวงรองเมืองเขตปทุมวัน ก็ชีวิตก็จะใช้วนเวียนอยู่ใน พื้นที่เนี่ยอย่างที่มาพบผมวันนี้
ครับ
ผมก็จะอยู่ในวนเวียนอยู่ในพื้นที่เหล่านี้
ครับ
ซึ่งมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่
ครับ
บันเทิง
ครับ
นะก็ไม่พ้นเพราะนั้น ความมีเพื่อนฝูงด้วยอย่างเป็นนักเรียนอัสสัมชัญก็จะเป็นลูกพ่อค้านักธุรกิจนะ
ครับ
คนที่จะไปราชการอย่างผมก็น้อยอย่างในรุ่นเนี่ยมี 2-3 คนเอง
ครับ
ที่ จบจาก อัสสัมชัญแล้วนะจะไปเข้าโรงเรียนเหล่าทหารเนี่ยแทบไม่มี
ส่วนมากทำธุรกิจกัน
นั่น ก็จะเป็นนักธุรกิจนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งซึ่งชีวิตผมเนี่ยใครบอกว่าผม พูดว่า ใช้ชีวิตติดหรู อยู่สบายอะไรอย่างพูดกัน
ครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องเพราะว่าพื้นฐานเรานะ
ครับ
เป็นไม่ใช่เรามาแบ่งแยกอะไรทางสังคมพอดีพื้นฐานสังคมของครอบครัวผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เติบโตในเมืองใจกลางเมืองฮะก็เห็นสภาพ
ครับ ครับ ครับ
ทั่วไปมันก็เลยใช้ชีวิตสนุกสนานนั้นในยามค่ำคืนอะไร <laughs> มันก็แล้ววัยรุ่นด้วยทุกคนก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนละสถานที่คนละวาระโอกาสไอ้ผมมันก็ในเมื่อมันอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วสถานที่กรุงเทพยุคก่อนมันก็น่าเที่ยวไหมมันก็น่าเที่ยวสนุกสนานอยู่
ครับ
แล้วก็มันก็เที่ยวกันได้จนถึงเช้าถึงสว่างกัน
ใช่ครับสมัยก่อนก็
นะในยุคก่อนมันก็ค่อนข้างจะ
คาเฟ่ก็ยันเช้าเลยครับ
ครับก็อิสระเสรีนะเที่ยวกัน และทุกคนที่มาพบกินเที่ยวกันเนี่ยก็เรียนตรงๆก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งของธุรกิจนะ
ครับ
ต้องทราบว่าการที่โอเคเราไปทำธุรกิจนะเราก็ประชุมนะดื่มกาแฟ
ครับ
แต่อะไรที่มันจะมากกว่านั้นเนี่ยความสัมพันธ์หรือความใกล้ชิดโดยเฉพาะ การที่จะ ทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานอกจาก
ครับ
เวลาออฟฟิศก็คือช่วงเย็นมาดินเนอร์แล้วก็
ครับ
ต่อด้วยก็มีการดื่มกันบ้างอะไรเงี้ย
รีแลกซ์กัน
นั่นก็เลยถึงให้ ในหลายๆเรื่องในชีวิตผมเนี่ย
ครับ
นอกเหนือจากชีวิตการรับราชการตำรวจแล้วเนี่ยมันก็มีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
มาก หลาย หลายกิจการเลย
ครับ
เมื่อตอนกินเที่ยวอ่ะ
ครับ
ก็ถือเป็นยุคนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเซเลบแล้วกันยังไม่มีแต่เราก็
ครับครับ
ภาษาตอนนั้นเขาก็เรียกว่าไฮโซ
ครับ
ผมก็จะอยู่ <laughs> ก็อยู่ในกลุ่ม
ครับ
บรรดานะ
ครับ
ในโดยเฉพาะอย่างวงการบันเทิง
ครับ
นางทั้งหลายนะไม่
ครับ
ก็คงไม่พ้นนะ <laughs> นาง
ครับผม
เอก
ครับ
นางงามอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็ได้พบมาได้พบได้คุยรู้จัก
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยเที่ยวผมเที่ยวกับรุ่นใหญ่
ครับ
เอ่ยชื่อได้ไหมคนในวงการรุ่นใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าหลายท่านก็เสียชีวิตไปแล้วหรือกระทั่งที่ล่าสุดที่คือรุ่นที่เพิ่งเสียชีวิตอะไรเนี่ยนะผมก็มักคุ้นกัน
ครับ ครับ
กับหลายๆท่านเขาเอ่ยชื่ออย่างก็คงไม่เป็นไรก็ขอโทษด้วยก็คือไม่ได้ทะเลาะกันก็คือให้คืออย่างเช่นป่าต๊อกอย่างเงี้ยนะ
ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ อ๋อครับอืม
<laughs> ถูกไหม หรืออย่าง น้าชาญมีศรี
ครับ
อย่างเงี้ยหรือน้าเกชา
เกชาอ๋อก็เพิ่งเสียไป
คืออะไรอย่างเงี้ยคือรุ่นผู้ใหญ่รุ่นใหญ่พวกเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ผมก็จะเด็กที่สุด สำหรับผมเรียกน้าเรียกป๋าใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปเพราะว่าความเราเป็นตำรวจ
ครับ
ด้วย ก็ถึงคุ้นกันและความที่ เรา คือยามค่ำคืนนะ
ครับ
การกินเที่ยวบางทีไอ้สีสันของไอ้สีกากีมันก็ใช้ได้อยู่แต่การเที่ยวผมไม่ได้เที่ยวแบบ
ครับ
พูดแบบนะวันนี้
เบ่งกินฟรีหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ไม่คือนั่นไงผมเที่ยวแบบพ่อค้านะ
ครับ
คือเราเป็นเจ้าหน้าที่เองก็จริง ขณะนั้นนะเรื่องเปิดเกินเวลาเรื่องอะไรไอ้กฎหมายมันเขียนไว้
ครับ
มันแต่ว่าการปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มันก็ละเว้นให้สำหรับ
ครับครับ
บางสถานที่บางกลุ่ม
ครับ
บางพวกผมก็เราก็ใช้เราแต่เราไม่ได้ไปใช้โอกาสตรงนั้นนะมาเพื่อ เที่ยวสนุกสนานหรือไป รังแกนะ
ครับ
เรากลับเที่ยวแบบพ่อค้าผมเที่ยวแบบนี้มาตลอดคำว่าเที่ยวแบบพ่อค้าหมายถึงอะไร
ครับท่านขยายความให้ท่านผู้ชมหน่อย
คือ เราไปเรากิน เราเที่ยวเราเปย์ เราติป คือ สไตล์พ่อค้าเต็มตัวเลย
ครับ
ไม่ได้ใช้ไอ้สีสันหน้าตาตำแหน่งหน้าที่
อืม
ผู้ประกอบการดีใจซะอีกเพราะไปแล้วเนี่ยผมเนื่องจาก
ครับ
เราเที่ยวเขาก็ไม่ได้เสียหายนะ เขาก็ต้อนรับเพราะอะไร ความเป็นนายตำรวจไง
ครับ
บางทีบางครั้งค่ำคืนมันก็อาจจะมีบ้างนะมีเหตุมี เราอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็แทบจะระงับเหตุได้เลย
ครับ
แล้วผมเป็นคนซึ่งเรียกว่ากับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะจับกับเจ้าของผู้จัดการเนี่ย
ครับ
ผมก็คบเหมือนเป็นพวกเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ก็ คือใครคบผมเนี่ยจะรู้ใจผม
ครับ
ถึงไหนถึงกันนะแต่ไม่ใช่เกเรนะไอ้ชวนผมไปหาเรื่องไปรังแกใครเขาไม่ใช่ผม
ครับ ครับอันนั้นอันธพาลอันนี้เขาเรียกว่า
แต่ถ้าใครมา
เป็นนักเลงครับ
รังแก มาหาเรื่อง
ครับ
เราพวกเราอันนี้ผมตรงไหนก็ได้
อันนี้ท่านผู้ชมครับผม
มาแล้วมีเรื่องนะ ผมยังบอกหมดเรื่องแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามไปให้อีก
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องถามว่าจริงหรือไม่จริงฮะ ขนาดนะฮะที่ตลาดใหม่นะใครจำได้เฉพาะคนขับรถของท่านเนี่ยนะแค่โดนล็อกกุญแจในท่านยังเข้าไปโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านเลยวันนั้น
ครับนั่นก็เป็นยุคที่เราผมพ้นแล้วผมพ้นจากความเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ไอ้ช่วงชีวิตเนี่ยมันของผมเนี่ยมัน โอเคอย่างเรื่องในชั้นที่เรายังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น
ครับ
เมื่อพ้นมารับราชการ ผมก็ทำงานเต็มที่ในเรื่องของ งานราชการ
ครับ
ในยุคของผมนะถ้ามันต้องถอยหลังไป40 ปี
ครับ
ผมตั้งใจทำงานเต็มที่นะและโดยเฉพาะหน่วยงานผมว่ามีโอกาสดีเพราะคุณพ่อก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไอ้การที่จะเลือกจะรับรายการที่ไหนตรงไหนก็พอจะเลือกได้
ครับ ครับ
นะเพราะคุณพ่อก็พูดกับผู้ใหญ่ระดับ
ครับ
อธิบดีรองอธิบดีได้
ครับ
ก็เราก็เป็นลูกชายก็ขอให้เราได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสได้ทำงานเต็มที่อย่างนครบาลเนี่ยผมก็เคยอยู่
ครับ
สน.นางเลิ้งอย่างเงี้ย
ครับ
นางเลิ้งในยุคนั้นก็ต้องทราบเป็นสถานที่ถ้าพูดถึงในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์นั้นเราไม่ปกปิดกัน
ครับครับ ครับ
ก็ครบทุกเรื่องครบทุกอย่างนะ
ครับ
แต่เจตนา ไม่ใช่เจตนาไม่ใช่มองเรื่องผลประโยชน์เพราะผมไม่ได้มีความเดือดร้อนในส่วนนี้
ครับ
แต่มันเป็นสถานที่ที่ทำให้สามารถจะได้พบปะผู้คนและในสังคมอะไร
ครับ นักธุรกิจ
มันนักธุรกิจอะไรนะก็มี
ครับ ถ้างั้นโดยรวมทั้งหมดที่ท่านเล่ามาเนี่ยใช้คำนี้ได้ไหมครับว่า พื้นฐานครอบครัวท่านคือใช้คำว่าก็ค่อนข้างจะไฮโซได้ไหมครับใช้คำนี้เลย นะตั้งแต่เด็กเลยจนมาเป็นตำรวจ
ก็
การเรียน สถาบันต่างๆชีวิตที่ท่านใช้มา ก็เรียกว่าไฮโซนะท่าน
คือชีวิตมันผมมันกำหนดด้วยไงคือเรามันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ครับ ครับครับ
แต่ว่าไม่ใช่เราทำไม่เป็นนะ
ครับ
ไม่ใช่คือการทำงานจริงๆผมก็ทำเวลาผมทำเนี่ยนะ
ครับ
กลางคืนหรือเวลาเที่ยวหรือเวลาที่ไม่มีงานไม่มีคดีไม่มีเหตุอุกชะกันเร่งด่วนอะไรเราก็แน่นอน
ครับ
การเที่ยวมันก็เหมือนการหาข่าวนะ
ครับ
ต้องทราบว่าขณะนั้นเทคโนโลยีมันไม่มีมันคือความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วโดยใจ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้รังเกียจใครนะ ในเรื่องอย่าง จะบอกว่าเป็นนักเลงมือปืนก็ จะไม่ใช่ถึงขั้นเลี้ยงเขานะแต่พวกนี้เวลามีเหตุมีอะไรก็เข้ามาหาผมบางคนก็
ครับ ครับ
หลบหนีคดีจากต่างจังหวัดมา
ครับ
ก็มาอยู่ในเมืองหลวงมันก็เป็นพื้นที่กว้างเขาก็ต้องหลบซ่อนตัวได้แต่เขาก็มาพบผม
ครับ
ผมก็ดูแลเขาบางทีพวกนี้เขาก็มาติดตามเที่ยวกันกับผมด้วยนะก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันหลายๆคนเมื่อมันเหตุทุเลาเบาบางเขาก็กลับไป
ครับ
ในพื้นที่ในท้องถิ่นของเขา
อืม ครับ
ผมถึงมีความคุ้นเคยกันแทบจะเรียกว่าผมบอกว่า กรุงเทพสำหรับผมเนี่ยเท่าปลายนิ้วก้อย
ครับ
ประเทศไทย ไม่เกินหัวแม่โป
ครับ
คืออะไรคือตรงไหนผมก็มีพรรคพวก
อืมครับ
เมื่อ มี เรื่องหลายๆเรื่องหรือเหตุหรือคดีซึ่งคนทั่วไปหรือกระทั่งเจ้าหน้าที่เองเขาไม่ทราบ
ครับ
แต่ผมทราบ โดยส่วนตัว
ครับ
ทราบโดยคนกระทั่งคนที่ก่อเหตุแล้วก็พูดกับผมเองเขาไม่ไปพูดกับเจ้าหน้าที่นะเขาไม่ไปบอกเขาไม่ไปสารภาพแต่กับผมเขาพูดหมดมาแล้วผมรับฟังนะคือบางที่บางคดีบางเหตุเนี่ย
ครับ ครับ ต้อง ครับ
มันก็ ผมก็บอกก็ที่เล่าให้ผม ทราบฟังมาเป็นผมผมก็ทำ
ครับ
ผมก็ไม่ยอม
ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ย
ด้วยความเคารพท่านนะฮะเรื่องที่ท่านพูดเนี่ยนะว่าเวลามีเหตุด้วยความที่ท่านเนี่ยกว้างในหมู่เพื่อนนะฮะเรียกพวกพ้องมีเพื่อนทุกที่ทั่วไทยพอมีเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยท่านก็มักจะรู้เบื้องหลังเบื้องลึกก่อนที่จะไปดูหน้าข่าวด้วยซ้ำไปนะและด้วยความเคารพที่ผมเห็นตามสื่อทีวีนะครับบางคดีปิดไปแล้วผมนึกใจเดี๋ยวว่าท่านสันทนะโผล่มาแน่นอนแล้วในใจนะมาจริงๆด้วย
ครับ
ผมมีข้อมูลว่าคนเนี้ยเป็นผู้บงการคุณไปตามต่อคนนี้ท่านจะมาอีกแล้ว
ครับ
อย่างคดีบ่อนอะไร บางที่นะ
ครับ
มันจบไปแล้วท่านก็มาอีกแล้วมันไม่อย่างนี้มันมีอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเชิงลึกผมก็เอาแล้วท่านลองต่อมาอีกแล้ว
เหตุผลเนี่ยมันคือเป็นเรื่อง สังคมนะวันนี้เราปกปิดไม่ได้
ครับ
เนี่ยเอา มันอย่าเฟกกันเลย
ครับ
ไม่ต้องดราม่าเรื่องจริงดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของการจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขสังคม
ครับ ครับ
ต้องร่วมมือกันยุค ผมทำมากกว่านั้น
ครับ
นะแต่นั่นคือในยุคนั้นเพราะอะไร <laughs> อย่างการจับกุมคดีสำคัญสำคัญที่อยากจะถามถึงเนี่ยผมไม่อยากพูดถึงเพราะอะไรผมอยู่ในส่วนของการทำงาน เชิงลึก
ครับ
เป็นงานลับ
ครับ
เราพูดไม่ได้และมันเป็นเรื่องหมิ่นเหม่
ครับ
มันก็พ้นแล้วล่ะอายุความนะเพราะมันในยุคที่ผมทำงานจริงๆเนี่ยผมจบมาเนี่ย10
ครับ
ปีแรกเนี่ยผมทำงานเต็มที่ คือจากที่ผม นครบาลเนี่ยผมว่าย้ายไปกองปราบปราม
ครับ
ยุคนั้นก็คือสามยอด
ครับ
ผมได้มีโอกาสไปรับราชการอยู่ที่นั่น ที่กองปราบ จะทำเฉพาะคดีสำคัญ
ครับ
คดีอุกฉกรรจ์และคดีซึ่งเกินกว่า พื้นที่เนี่ยศักยภาพไม่ถึ
ครับ
ง ก็กองปราบก็จะเป็นคนนะเขาทำการสืบสวนสอบสวนจับกุมคนร้าย
ครับ
วิธีการมันก็มี
ครับ
เราจำเป็นไหมเราต้องอุ้มอย่างที่ภาษาพูดกัน
ครับครับ
อุ้มแทบทุกคดี
ครับ
แต่อุ้มแล้วเนี่ยก็คือเพื่อว่าเราก็ต้องเอาคือขยายผล
ก็เซฟเฮาส์ ครับ
นะ แต่อยู่ที่คนทำงานเราต้องมีใจ เราต้องคือเราต้องนักเลงเราต้องกว้าง
ครับ
ผม ก็ทำลักษณะนั้น ในยุคนั้นเนี่ยก็หลายๆคดีที่ผลออกมาก็จับกุมคนร้ายได้อะไรได้
ครับ
มันบางทีมันก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรแต่ทำไมถึงไปจับกุมได้ถึงนะ คนใช้จ้างวานหรือผู้ที่เป็น มีความขัดแย้งกันจริงโดยตรง
ครับ
นะ แล้วไม่ผิดตัว
ครับช่วงเวลาที่ท่านทำงานนะครับพอจะมีสักหนึ่งคดีได้ไหมครับที่ท่านสามารถเล่าได้วันนี้ว่าท่านตอนแรกมันจะมาอย่างนี้แล้วท่านสืบไปสืบมามันพลิกมีสักเรื่องที่เล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ผมคือเรื่องนี้ผมไม่พูดไปในคดีดีกว่าผมไม่เจาะไปในรายละเอียดคดีแต่ผมพูดในหลักการว่า
ครับ พูดเป็นเหตุการณ์ก็ได้ครับ
อุ้มจริงไหมอุ้มโจรนะเราอุ้มนะอุ้มแล้วเนี่ย
ครับครับ
คือก็มารีดงาน แต่หลังจากนั้นเนี่ย ในยุคผมทำงานไปช่วงปลายๆเนี่ย
ครับ
มันรีดเงินด้วย
มันมีชุดที่รีดเงินด้วย
นี่ มันเป็นธุรกิจค้าชีวิต เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจครับ
คือ พอจับมาปั๊บเนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยนะไอ้มือปืน100
ครับ
ศพเนี่ยเรียกมาไหลมันผมเรียกปั๊บเนี่ยไม่ต้องไปอุ้มมันด้วยมันรีบมาพบเลย
ครับ
นะเราก็ขยายผลที่พอขยายผลไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นคดีเดียวมันมีคดีอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
แล้วคดีอื่นมาเมื่อมาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นคู่ขัดแย้งสองฝั่ง
ครับ
แต่ในช่วงปลายเนี่ยคือในระดับที่พ้นจากผมขึ้นไปสูงขึ้นไป
ครับ
พอไปทราบมีข้อมูล ก็เอาไปรีดเงินพ่อค้านักธุรกิจ
ครับครับ ครับ
นะที่เป็นคู่กรณี
ครับ
ที่เกี่ยวข้องนะ และ ความชอบธรรมมันไม่มีแล้ว คือยังไงฝั่งไหนเอามาชั่ง เอาผลประโยชน์มาชั่งไงใครให้มากกว่าไอ้ฝั่งน้อยกว่าก็โดน
ครับ อืมครับ
ก็เอาไปวิเอาไปใช่ไหมหรือยุคนั้นมันไม่ต้องวิมันก็หายไปเลยได้
ครับครับ
อย่างนี้ผมก็ เมื่อมันเป็นลักษณะอย่างนี้ผมก็เลย ผมก็ ไม่สบายใจที่จะทำงานต่อ ผมก็ถอนตัว นั่นเนี่ยผมก็มาปรับเปลี่ยนชีวิตผมใหม่
ครับ
ผมก็มาปรับเปลี่ยน คือผมเห็นว่าถ้าทำอย่างนั้นต่อไปนะ มันสังคมมัน ก็จะ เสื่อมตามต่ำลงไป
ครับ
มันไม่ใช่ความตั้งใจเหมือนอย่างที่เราเคยทำแล้วผู้บังคับบัญชาบางคนเนี่ยท่านก็ดีใช่ไหมท่านก็ เกื้อหนุนช่วยเหลือ
ครับ
เวลาทางการทำงานเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่ รองรับด้วย
ครับ
แต่ ในบางคนซึ่งท่านโตขึ้นมาเนี่ยท่านอาจจะขั้นขึ้นมาใน อิงทางฝ่ายการเมืองหรืออะไรท่านก็อาจจะต้องมีจำเป็นเรื่องต้องมีผลประโยชน์เพื่อจะส่งสี
ครับ ครับ
มันทำให้ระบบมันคือการทำงานเรามันเปลี่ยนมัน abuse ผมก็รับไม่ได้ไงเรื่องพวกนี้
ครับอืม
นะแล้วมันเป็นชีวิตคนนะคุณอย่าไปว่าชีวิต เขานะเขาแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขามือปืนนะยิงคนมาเป็นนับสิบศพ
ครับ ครับ
นะแต่ณวันที่เขาชีวิตเขาจะต้องไปนะ
ครับ
คุณถ้าคุณได้เห็นภาพเหล่านี้มันติดตา เขาสมควรไปเขาก็รับได้แต่บางทีเขาให้ความร่วมมือเรานะเขาหวังเพื่อจะให้ชีวิตเขารอด
ครับ ครับ ครับ
แต่คุณก็
ครับ
ทำลายชีวิตเขาทิ้งไปมันไม่ใช่สัจจะ
อืม
เนี่ยผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็เลิกถอนตัวผมก็ แล้วถึงโอกาสที่ต้องก้าวหน้าโดยผมก็เลยเข้ามาอยู่ในส่วนกลาง
ครับ
นั่นอยู่ในส่วนกลาง แต่มันเลิกไม่ได้นะมันคือล้างมือในอ่างทองคำในเรื่องคดีเรื่องอะไรได้เพราะตำแหน่งหน้าที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วพ้นจากกองปราบปรามสามยอดเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
ครับ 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 ครับ
เรามาอยู่ในส่วนกลางแต่ ที่ไม่พ้นก็คือ ภาระผูกพัน
ครับ
ความสัมพันธ์ที่ ดีกันมานะ ผมถึงบอกแม้ผมจะอยู่ในส่วนกลาง ผมกลับต้องมารับ คนเหล่านี้นะที่เราเคยทำงานด้วยกัน
ครับ ทั้งพี่และก็น้อง
เนี่ย คือทั้งหมดคื
ทั้งหมดทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งน้อง
อ แล้วไม่ใช่แค่กรุงเทพนะผมบอกผมอยู่รับราชการกองปราบอยู่หลายปีพอสมควรแล้วผมไปทั่วทำคดีนี่ทั่วเหนือใต้ออกตกนะ
ครับ ครับ
ที่ไหนตรงไหนพรรคพวกพ่อค้านักธุรกิจ
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็เติบโตมาคือหลายๆเรื่องที่พูดให้ฟังเนี่ยเนื่องจากว่า ผมเห็นเขาไง
ครับ
ผมเห็นเขามาตั้งแต่อย่างพ่อค้าหรือนักธุรกิจหรือนักการเมือง
ครับ
เห็นตั้งแต่เขา พื้น
ครับ
บ้าน
ครับ
นะจนเขา <laughs> คือการเมืองก็ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงนะ
ก็ เข้าใจครับเข้าใจ
สถานภาพทางสังคมหรืออะไร
ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ให้เกียรติพวกเขาเหล่านั้นนะ
เข้าใจครับแต่ว่าคือท่านเห็นมาตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
แต่ผมก็เห็นตั้งแต่เขาตรงนั้น
ครับ เริ่มจากศูนย์มาท่านก็เห็นอยู่
ก็เห็น
แล้วทุกวันนี้ผมก็เลยสงสัยว่าโอ้โหท่านออกมาทะเลาะแต่ละคนนี่โอ้โห
ผมก็ไม่ได้กังวลไงใครเติบโตมาแบบไหนยังไงผมก็มีเส้นทางการเติบโตของผมมาเหมือนกันนะมันก็ปะทะกันมาก่อนนะจับมือผูกมิตรกันก็มาก
ครับ ครับ อืม ครับ
ถึงวันนี้มันแล้วโดยเฉพาะ ผมเรื่อง seniority ผมเป็นคน เนื่องจากผม เติบโตชีวิตราชการเติบโตจากสถาบันหลัก
ครับ
ผมให้เกียรติรุ่นพี่
ครับ
ทุกคน คำว่าพี่หรือจุกผมนะผมเรียกว่าเฮีย
ครับ
จะเรียกว่าเฮียภาษาแบบ <laughs> คนจีนเรียกกันแต่นี่คือเรียกกัน
ครับ
ในระดับพวกเรานะที่จบจากสถาบันหลักถ้าเป็นนายตำรวจเนี่ยจะเรียกเฮีย
ครับ อืม
ก็คือสำหรับเฮียคำเดียว
ครับ
จบ แล้วไม่มีผลประโยชน์
เหมือนกับว่าใช้คำนี้ได้ไหมว่าพี่ขอน้องก็จัดให้ป่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมก็ได้รับความเอ็นดู
ครับ
แม้จะพ้นจากชีวิตราชการแล้ว เฮียหลายคนเขาก็เข้าใจผม
ครับ
นะ เพราะเมื่อพ้นเนี่ย ชีวิตราชการต้นทุนที่เราทำไว้ในสังคมและโดยเฉพาะกับหลายๆคนบอกว่าผมเกี่ยวข้องเป็นพวกสีเทามันไม่ใช่หรอกนะ
ครับ ครับ
แต่เพราะความที่เรามีความจริงใจกับคนเหล่านั้น
อืม
นะเมื่อแม้ว่าเราพ้น มันก็ยังคุยกันได้
ครับ
สนิทใจด้วยเพราะไม่มีผมไม่มีผลประโยชน์อะไรหรือไม่ได้ทะเยอทะยานว่า หวังความก้าวหน้านะผมพอแล้วในเรื่องชีวิตรายการผมก็มองตัวเองเหมือนกันว่าไอ้อย่างผมเนี่ยการรับรายการเนี่ยมันคงไปแบบคนอื่นไม่ได้
ครับ
เพราะเรามีข้อจำกัดส่วนตัวเรา
ครับ
นะ เราทำแบบคนอื่นเขาไม่ได้คนอื่นเขาก้าวหน้าก็ปล่อยเขาไปแต่เรามันคำพูดมัน
ครับ
ยิ่งกว่า มันคือสัจจะ วาจาคำมันคือจบ
ครับ
มาผมพูดแล้วคำไหนก็ต้องคำนั้น
ครับ โดยรวมคือทัศนคติเราบางทีไม่ค่อยตรง
ครับ
กับคนหมู่มากนะครับแล้วผมก็อันนี้ก็ผมเห็นมีภาพหนึ่งนะวันที่มีการจับกุมที่ตลาดใหม่
ครับ
ผมเห็นท่านภาพนั้นเป็นภาพประทับใจนะครับผมก็เห็นท่านกางปีกแล้วก็โอบลูกน้องไว้สองคน
ครับ
ต่อหน้าพนักงานสอบสวนดอนเมืองนะที่มีท่านผู้กำกับรังสรรค์อยู่ด้วยนะ
อ๋อครับ
ท่านโอบไปอย่างนี้เลยแต่ท่านก็บอกมีอะไรก็ถามท่านคือท่านไม่ปล่อยลูกน้องออกจากมือเลยผมโอ้โหภาพนั้นประทับใจนะ ผมไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้จากนายตำรวจท่านไหนนะ
มัน คือชีวิตการทำงานเนี่ยเราต้องยอมรับนะ
ครับ
มันก็ มันหลายด้าน
ครับ
นะ มันมีทั้งบวกทั้งลบมีทั้งสุขทั้งทุกข์
ครับ
มีทั้ง ไปล่วงเกินเขา
ครับ
มีทั้งสูญเสีย คนเนี่ยถ้าไม่เคยสูญเสีย
ครับ
จะไม่เข้าใจสูญเสียนี่คือไม่ใช่เงินทองนะ
ครับ
เงินทองนะ มันหมดก็หาใหม่ได้นะมีความสามารถแต่สูญเสียคือคนที่เราเอาชีวิตเขาคืนกลับมาไม่ได้
ครับ อืมครับ
เรื่องนี้ผมเป็น คนซึ่ง ถ้าทำงานกับผมนะแล้วมีปัญหาหรือผิดพลาดหรือกระทั่งสูญเสียนะผม ไม่รอกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
ผมจำเป็นต้องเอาคืนแต่ก็โดยวิธีการที่ปกปิด
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องไปท้าทายกฎหมาย แต่มันเป็นเรื่องที่เราเองก็เคยเป็นผู้
ด้วยวิ
รักษากฎหมาย
ครับ
มันรอไม่ได้
ใช้คำว่าท่านก็เอาคืนด้วยวิธีของท่านแล้วกัน
ก็ ต้องแบบนั้นนะจะบางคนบอกก็ภาษาก็โดยทางนักเลงก็จะให้ผมทำไงอ่ะ
ประมาณนี้ ครับ ครับ
กฎหมายมันไม่ทันใจอ่ะมันไม่ทันใจถูกไหมเราก็ต้องอยู่ในสังคมนี้ต่อไป
ครับ ครับ
นะถ้าหากผมผิดพลาดผมก็ยอมรับแต่ก็ที่ทำมันเกิดขึ้นมันก็ผมก็บอกผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็นว่าผมก็ต่อสู้ในทางคดีผมก็ต่อสู้
ครับ ครับ
นะทางสังคมก็ถือตามนั้นใช่ไหม
ครับ
ผมก็อยู่ได้มาถึงวันนี้
มีเคสไหนไหมที่มาขอให้ท่านช่วย มาขอให้ท่านเคลียร์ปรากฏว่าคนที่เราไปช่วยไปเคลียร์มันผิดจริง
ส่วนใหญ่ที่มาพบผมนะ
ครับ
ถูกทั้งสิ้น เพราะคนผิดเนี่ยไม่กล้ามา ไอ้คุณไปโกงเขาหักเขาเราจะมาพบผมเนี่ยโทษเดี๋ยวโดนซ้ำ
ยับเลย ยับ
นะ
ยับ
ไม่มีอันนี้ผม
อืม ครับ
เชื่อเลยนะเชื่อเลยฮะ
อืม คือถ้ามาในงานเข้าแน่นอน